แก๊งหนุ่มเวียดนามคิดว่าเวียดนามเจริญกว่าไทย พอมาเห็นกับตาถึงกับอึ้ง ไทยเจริญขนาดนี้แล้วหรอ คุณเคยได้ยินข่าวหรือไม่คะว่า เวียดนามได้แซงหน้าไทยไปแล้วในด้านการพัฒนา นั่นคือข้อความที่กลุ่มชายหนุ่มเหล่านี้ได้ยินซ้ำแล้วซ้ำเล่าจากสื่อภายในประเทศของพวกเขา ซึ่งเป็นการรายงานข่าวที่กล่าวถึงความก้าวหน้าในด้านเศรษฐกิจและโครงสร้างพื้นฐานของประเทศเวียดนาม พร้อมระบุว่าได้ทิ้งห่างประเทศไทยไปมากแล้ว แต่ความจริงเป็นเช่นนั้นจริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงผลประโยชน์ทางเกมการเมือง จากความสงสัยที่พวกเขาไม่อาจเก็บไว้ได้อีกต่อไป หนุ่มๆกลุ่มนี้จึงตัดสินใจที่จะเดินทางข้ามประเทศมายังประเทศไทย เพื่อพิสูจน์ความจริงด้วยสายตาของพวกเขาเอง คลิปในวันนี้ ดิฉันจะขอพาทุกท่านติดตามการเดินทางที่น่าตื่นเต้นของพวกเขา ที่ได้เริ่มต้นขึ้นเพื่อสำรวจความเจริญรุ่งเรืองของประเทศไทย โดยเฉพาะระบบรถไฟฟ้าที่ถือเป็นหัวใจสำคัญของเมืองหลวงของเรา มาร่วมกันดูนะคะว่า สิ่งที่พวกเขาจะได้พบเห็นและสัมผัสนั้น จะสอดคล้องกับสิ่งที่เคยได้รับรู้จากข่าวในประเทศของตนเองหรือไม่